ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ เอฟ ซี มาค่ะ
มาหาญาติ เขาก็เลยบอกป้าลุงพลอยู่ตรงนี้บอกให้ก็ขายไป
แปรแปร
แปรแปร
แปร
ปากแปร โอ้ยยายปากแปรเรารู้เรารู้เรารู้จัก รู้จักเห็นไหมตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะ
ใครใครคะ
นี่แหละคนนี้แหละ
แอดแอนเหรอคะ
แอดแอนนั่นน้องปุ๊
โอ้ <chuckles>
เห็นไหมตัวนิดเดียว
ไม่ไม่ไม่เล็ก <chuckles> ใหญ่อยู่
ใหญ่กว่าฉันอีก
อืมเล็กเห็นไหม
เล็กเหรอ
เห็นไหมเนี่ยตัวเบ้ออึบเลยอ่ะ พี่นะ พี่ตัวเบ้ออึบเลยอ่ะ
เอา
อืม
ไปแล้ว
มาจะเป็นอาทิตย์แล้วมาสารคาม
ค่ะโอ้
มา
มาแวะ
ค่ะ
จากสารคาม
บ้าน บ้านยาย
มาบะ
อืม
แม่ดอง
ลุงเสีย
ค่ะ
บ้านดงตะแดง
ลุงเสีย
อ๋อ
พอดี
ค่ะ
มาเป็นดองกัน
เลยนะครับมาก็ นะครับ
ก็ไม่เจอแกนักทีอะ
ถือโอกาสร่วมทำบุญร่วมกันเนาะ
อ่ะ
คุณ
ตายแล้วเงินทำบุญไม่ได้มาเลย
คุณแม่ทุกท่านเนาะ
<chuckles>
นะ
มากน้อยอย่าว่ากันเนาะ
คนละเล็กคนละร้อยนะครับยืมผมก่อนก็ได้ครับยืมยืมเสือก่อนก็ได้เสือไม่
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ให้ยืม
โอ้ได้
ครับผม
โอ้ยโอกาสให้อยู่
นะครับ
อืม
ได้ค่ะนะ
ครับ
แม่
นะคนละเล็กคนละร้อยนะครับ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้หยิบผิดแม่บอกแม่หยิบผิด
นะ ปัก นะครับการทำบุญนะครับก็
กินทุเรียนกลางทางหมดแล้ว
ทุกครั้งนะครับการทำบุญก็คือเราทำเท่าที่เราทำได้นะครับนะตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไป
กินทุเรียนหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นการทำบุญ
สาธุสาธุ
คุณแม่อะไรครับ
คุณแม่อะไรคะ
อ๋อเป็น เอฟ ซี คุณแม่มาจากสุพรรณบุรีนะครับ
ค่ะ
นะเดินทางมานะครับที่ลานหลวงพ่อปู่ปักต้นกันอีกนะครับหนึ่งร้อยล้านบาทสาธุสาธุสาธุนะครับ
สาธุสาธุค่ะ
แล้วก็คุณแม่ที่เดินทางมาด้วยปักต้นกันอีกคนละ
บ้านดงประแดงค่ะ
ยี่สิบล้านบาทสาธุสาธุอ่าเสียบเลยครับเสียบที่เหล็กอะแม่
สา
อ่ะช่วยปักหน่อยเลือเสือ
โอ้ยเอาช่วยทำบุญ
แม่ แม่อืมแม่แม่ไม่ค่อยรู้
แม่มนค่ะแม่มน
ครับแม่มนนะครับแม่มนนะครับ
บ้านดงประแดงจ้ะลูก
บ้านดงป่าแดงนะครับปักต้นกันนะครับไปที่วัดโคกสมอ
ว่ารีบไปบ่ได้เอาเงินมาเห็นบ่
ยี่สิบ
รีบรถรีบเรือเว้ย
ล้านบาทสาธุสาธุสาธุนะครับ
เอาคือหมุนน่ะ
ก็
เอา
ป้าแตนอยู่ในบ้านครับยังไม่ออกมาครับแม่
นะเป็นนางครัวเลยไอ้ใจสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องเรากล้องนี้เราไม่ถนัด
ไม่ได้
อ่าโอเคสวยหล่อ อ่าเรียบร้อย
เสียความรู้สึกว่าเจอแม่ป้าแตน
อืมเนี่ยดีใจมากเลย
อ่าเดี๋ยวรออีกนิดนึงอันหนึ่ง
โอ้ยวิ่งลงจากรถเลยเหนื่อย
อ่าเอาอีกที อ่าเดี๋ยวเราเอากล้องเราบ้างเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายแล้ว
ทำไม่เป็น
กล้องเรา
ใครทำเป็นมาทำให้แกหน่อย
มานี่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 
อ่ามาเข้าไปนั่ง
ชอบเซลฟี่ฉันได้
มาลูกมา
อ่าเซลฟี่อันนี้อันนี้อันนี้เราถ่ายกล้องเราอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน แม่สวยหล่ออ่ะ มองกล้องลูก
มาลีหน่อยลูกมาลีหน่อย
มองกล้องลูก
ก็พี่ตั้งเวลาไว้
อืม
หนึ่งสอง
อ่ะ ขอยัง
ได้ไหมลูก
กล้องกล้อง
อ๋อโอ้ยยกสิบนิ้วเลยลูกไป รอจังเลย ยายบอกพาเงินยายบอกพาเงินมาลงมาเลยเหรอ
อ้าว ว่า
บอกว่าถ้ามีบุญนะถ้ามีบุญนะขอให้ได้มา
ป้าพอ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้ได้มา
เอฟ ซีจากสุพรรณนะคะ
ใจมันอยากมาแต่ไม่มีคนพา
ลุงพล
ดีจัง
ครับผม
เจริญนะ
ทีนี้
อ่ะอ่ะ
แม่อยู่บ้านดงประแดงนี่แหละลูก
ครับแม่ ครับ
ไอ้ยังหลาน
อ๋อแสดงรู้จักกับพี่
ชื่ออะไร
ดอกกระเจียวหวาน คนที่มีประสบการณ์นะเนาะเยอะๆนะจะได้พัฒนา
ไปไป
ชุมชนนะครับ
อันนั้นแต่หัวเดิมๆหัวแก่ๆมันไม่ทันสมัยเอาไป
เอากล้องเราด้วยเดี๋ยวเราส่ง
อ๋อ นั่นแหละ
ครับ
นี่
ครับสวัสดีครับ
ยายเราวิ่งเลยแล้วว่าเอาลุงพลลุงพล
ทำไมเขาเอื้อนลุงพลไม่แก่
วันนี้คึกคักนะคะ เอฟซี
ยังหนุ่มอยู่เนาะยัง
เดินทางมาจาก สุพรรณบุรีนะคะมา
แม่
สุพรรณ
เอ่อหาลุงช่างนะคะ ร่วมถ่ายภาพนะคะ
หนึ่งสอง
อ่า
หน้าคล้ายกันเลย
มาถึงปุ๊บก็ลงรถมาก็รีบมานะคะ
ตายแล้ว
ไอ้กล้องถ่ายไม่เป็นว่ะ
ดีใจนะ ได้เจอลุงช่างพอดีเลย
เบิ่งแต่ เอฟ ซี ไม่ได้พอตัวจริงเนาะ
อืม ได้เจอตัวจริงนะ
ไอ้กล้องนี้ไอ้กล้องถ่ายยังไงเผื่อมันจะสว่างไม่เคยใช้ต้องถามแต่ลูก
บอก แล้วไม่เคยตัด
น้องๆก็
ว่าให้น้อง
ให้น้องน้องน้องเขาเก่ง
เราจะเป็นเซฟ
อ้าวพอดมา
ไป
ไปน้องพอด
หาตา อย่าหมากัดนะ
ไม่ไม่ไม่กัดครับ
นี่มา มานี่มานี่ลูกเสือดาวเสือดาว
หมาพวกนี้ไม่ดุ
เสือดาวเหรอ
หมาพวกนี้ไม่ดุแต่มันจะดมดมดมเฉย
ไม่ใช่เสือดาว
แต่เขาชอบดม อ่า อันนี้กล้องกล้องเผื่อสว่างเพราะว่ากล้องเรามืดนั่ง
ปากแปรครับชื่อปากแปร
ชื่อปากแปร
อ่าเข้ามาไหมไอ้หนูเข้าอีกชิดชิดชิด
เราชิดปากแปร
ไอ้แปร
ชิด
ไอ้ปากไอ้ชิดปากแปรไม่อยู่เหรอ
ชิดชิด นี่นี่นี่
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เบิ่งเบิ่งกล้องเนี่ยหนึ่ง
ชิดชิดกับน้องแสงค่ะแม่
สอง
เออ กับน้องแสง
กลับเมื่อวานเนี้ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคงมาอีก
อ๋อ เมื่อวานเมื่อวานก็ผ่านทางน้องแสงไง
จ้ะ
เนาะ
เจ็บท้องเยี่ยว
กดไม่ลง
ห้องน้ำอยู่ด้านนี้ค่ะ
ห้องน้ำ ไปนู่นนู่นนู่นไปเลย
คุณแม่ถือร่มค่ะ นี่ร่ม
ลูกกบขาเปล่า
ไป ขอบคุณจ้ะลูก
อ่า
จ้ะ
เอาใหม่ หนึ่งสอง หนึ่งสอง อ้าวอ่า
อ้าวเรียบร้อยอ้าวครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปทำบุญตรงนู้น
โอเค
จะไปที่ไหนกันต่อครับ
มาหลายเที่ยวหรอก
เดี๋ยวก็กลับสุพรรณเลย
ก็มานี่ละ
มาที่นี่โดยตรงเลย
มาบ้านดองกันบ้านดงปลาแดงนี่
ครับ
ตั้งใจมาที่วังปู่
มาหลายเที่ยวแล้ว
มาหลายเที่ยวแล้วมายังยังบ่ทันสร้างเลยเพิ่งจะถมดินเกีย
โดยตรงนะคะแล้วก็จะกลับสุพรรณ
ครับ
ปาดดินอยู่
ครับผม
ก็บ่ทันได้แวะมา
ปูปูปู
ครับ ย่าชีอยู่ฝั่งนู้นป่ะ
นั่งไงย่านั่งไงนั่ง
ย่าชี เอฟ ซี จะไป
ยาชิ
ไหว้ปู่
โอ้หล่อจังเลย ใครครับ สวัสดีครับผม
ต้องเซลฟี่
ชอบหน้า
สวัสดี
ฉันเองอ่
ขาวมากเลย
ครับ
าเขาจะได้สวย
ครับชื่อน้องอะไรครับผม ชื่อน้องอะไรครับ
น้อง
น้องอะไรครับ
น้องพอด
ครับ
น้องพอส
น้อง พอสน้องพอส
ครับ
โอ้ยจะไม่หล่อจังเลยอ่ะ
ครับน้องพอสโรงเรียนอะไรครับ อยู่โรงเรียนอะไร
ครับผม
อยู่โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนวากาคอน
โอ้วันนี้มาที่ไหนครับ
ยายพี่ค่ะ
วันนี้มาที่ไหน
โรงพยาบาล
โอ้แล้วนั่นใครนั่งใครนั่งรู้จักไหมครับ
ผู้จัก
คนไหนคนไหน อันนั้นใครครับ
คนนั้น
ชื่อชื่ออะไรครับ
คนนั้น
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
แย่แล้ว
คนนี้ชื่ออะไร
<laughs>
คนนี้ชื่ออะไร น้อง
ชื่อ
ชื่อลา
ชื่อลา
ลา พี่ชะพี่ใช่ไหมพี่ลาไอ้ลา
อ๋อบักลาบักลา
บักลาเออ
อ๋อเขานึกว่าได้ถามชื่อเขา
แต่น้องพอสถ้าหล่อก็น้องพอส
เขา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 พูดเมื่อคืนนะต้องให้คนแปล
น้องพอสนะครับ
อ่าต้องให้พอคนแปลเราเพิ่ง
อ๋อ
โอเคนะครับ
มา
ค่ะ
อ่า ชื่ออะไรครับพ่อ
คุณจิรพร สวัสดีค่ะ
อ่าพ่อเสากำมานะครับปักต้นกันที่วัดโคหนึ่งร้อยล้านบาทสา
อืม สา ธุโมทนาบุญด้วยนะคะอนุโมทนาบุญกับ
ธุสาธุสาธุนะครับอนุโมทามินะครับ
เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ
ก็ขอให้บุญนะครับหนุนนำให้ครอบครัวนะครับ
ค่ะ
เอฟ ซีทุกท่านที่เดินทางมาปักต้นกันในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุและสุขภละนะครับเพราะอะไรอันประเสริฐก็ขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกคนทุกท่านนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ
สาธุค่ะ
นะครับ
<chuckles>
อันนั้นไปใส่ละ
เดี๋ยวรบกวนย่าชีเนาะดูแล เอฟ ซี หน่อยนะครับ
ค่ะ ย่าชิไปแล้วค่ะ
นะครับ
เนี่ยจะดูเนี่ยแอนแฟมิ
ย่าชีอยู่ไหมครับ
จ๊ะอะไรคะ
ลี่เสือพาไป
จ้ะ
ใช่ป่ะ
นะครับดูแลเอฟ
จ้ะขอบคุณมากค่ะอ่าแฟนคลับนะคะ
ซีด้วยเด้อฝนตกนะครับ
แฟนคลับ
แฟนคลับแฟนคลับ
ค่ะกี่ปีแล้วคะแม่กี่ปีแล้ว
แนะนำเลยนะตรงไหนที่มันลื่นมันอะไรก็บอกเพื่อนหน่อยเด้อ
หกสิบ
แม่อายุหกสิบ
ครับผม
จ้ะ
ติดตามลุงช่างกี่ปีแล้ว
สี่ปีค่ะ
สี่ปี
ตั้งแต่
ครับ
แล้ว
ตั้งแต่ตั้งแต่ที่มีคดีก็
ครับผมอ่า
ดูมาเลยตลอด
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
กลับมานี่ละอย่าไปส่ง
ครับคุณคุณแม่คุณแม่บอกมาจากสุพรรณไม่อยากเอ่ยชื่อคุณแม่บอกนะครับ
ใช่ ไม่เอาไม่เอาชื่ออายเขา
นะแต่แม่ก็ปักต้นกันแล้วหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับนะครับก็ขอให้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ
อ๋อไม่เอาชื่อนะคะ <chuckles> ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ ดูแล้วก็บนโยนจิตใจว่าขอถ้ามีเรามีบุญร่วมกันก็ขอให้ได้มา
ครับ
อ๋อค่ะ
ก็ก็พอดีมีโอกาส
ครับแม่
น้องเคยบอกว่าเดี๋ยวจะมาตรงนี้นะบ้านลุงพลโอเคงั้นฉันมาถ้าเกิดไม่มาฉันก็ไม่มาฉันกลับสุพรรณเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับตลอดนะครับแม่นะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อขนลุกเลยนะแม่บอกว่าถ้ามีบุญสัมพันธ์ก็จะได้เดินทางมา
นะครับ วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
ได้เดินทางมาจริง ๆ ด้วยนะคะ
ด้วย
ค่ะ
อ่า
สำหรับคลิปนี้สวัส